สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาตรวจเช็คน้ำยาหล่อเย็นสำหรับเจ้า suzuki celerio ครับคันนี้ก็เป็นรถใช้งานที่บ้านนะครับผม คันนี้ก็วิ่งมากี่กิโลครับยังไม่เติมน้ำยาหล่อเย็นครับเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ก่อนนะครับ ก็น่าจะเติมเป็นครั้งแรกนะครับผม โอ้น่าจะ 7,600 นะครับผม เดี๋ยวนี้ศูนย์บริการแถวบ้านผมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมันปิดเริ่มปิดตัวแล้วนะครับผม ครับ ปิดตัวลงไปก็หลายสาขาแล้วนะครับผม ครับคราวนี้เราก็มาเช็คเองนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่อยากเช็คเองเราก็เข้าอู่นอกนะครับผมเพราะว่าที่ศูนย์ก็ปิดตัวไปหลายที่แล้วนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัว หม้อน้ำนะครับผมตัวหม้อน้ำตัวนี้ก็จะเป็นตัวไอ้เต้า เติมหม้อพักสำรองนะครับนี่ครับ ก็ลดลงไปเยอะนะครับผมค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับน้ำยาก็จะอยู่ ด้านใต้นะครับ ตรงนี้นะครับผม มันจะมีขีดโลนะครับผม ขีดโลกับขีดไฮนะครับผมตัวนี้น่าจะ ลงไปเยอะแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นฝาหม้อน้ำเราก็ เติมตัวฝาหม้อน้ำก่อนนะครับผมตัวนี้ก็ลดลงไปเยอะนะครับผม นี่นะครับ ก็ไม่เห็นเลยนะครับผม วันนี้ก็มีแมวมากวนด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นน้ำยาหล่อเย็นซูกินะครับน้ำก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม ครับแล้วก็เติมให้ล้นเลยนะครับ นี่นะครับก็ขาดไม่เยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมตัว เจ้าหม้อพักด้วยนะครับผม ตัวนี้เติมก็จะมี ช่องไหลออกอยู่นะครับถ้ามันเกินไปนะครับผม จะมีเจ้าตัว ที่มันทำไว้นะครับมันจะไหลออกเองนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ขาดเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค น่าจะพอดีแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะมืดไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ <coughs> อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อัปเปอร์นะครับผม น่าจะโอเคนะครับ มาปิดฝากันนะครับผม ก็ง่ายๆครับ วิธีตรวจเช็คน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาขวดหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับผม ซื้อตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม